ว่าอย่าขวดอย่าขวด อย่าขวด โอ้ย เข้าตาหมู่หมดล่ะอย่าขวดอย่าขวด อย่าขวดอย่าขวดเห็นว่าเต็มอ้ายอยู่นี่ หนาดูเบิ่งได้บ่บานนานั่นขวดแล้วบาน โอ้ย บอกว่าอย่าขวดอย่าขวด เต็ม เต็มอ้ายเต็มอ้ายเบิด บอก
เต็มปาก
เบิ่งแฮม ยายว่าอย่าขวดหัวสูบละบาน หัวสูบหลุมละบาน เมาหมด ผลปลาโลมาอ้ายเมาหมด บอกว่าอย่าขวดอย่าขวด
นี่เกี่ยวก็จะปากตั้งดีๆเลย
เออ
เขา
เต็มหน้าอ้ายเบิดนั่นขวดอีกแล้วทางพู้นเออใครอยู่ไปทางพู้น ขวดคักขวดแน่ เต็มหน้าอ้ายเบิด
เอ้ยมูหันลงหลุมเลย
หมอนบ่ปัดออก แฮม คักอีหลี แฮ่งเว้าแฮ่งขวด มันร้อนบ่แฮม กองก้นจุดกูดละบัด หือ หมูหันมานอนเซย อ้ายเมาเบิด